สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ Yingaaมาแชร์ podcast สำหรับวันนี้จะเป็นการแชร์ในเรื่องราวของ แอร์โฮสเตส เนอะ ก็คือ เออ หลังๆมาเนี้ยมีน้องหลายคนเนอะ ทั้งที่กำลังเรียนเภสัชอยู่ จบเภสัชมาแล้ว หรือว่าสนใจจะเรียนเภสัชเนี่ย มีสอบถามเป็นการส่วนตัวเข้ามาจำนวนหนึ่งอะว่า เอ๊ะ พี่หญิง <laughs> พี่หญิงเนี่ยตอนนั้นน่ะคิดยังไงถึงได้มาเป็นแอร์โฮสเตสอะไรอย่างเงี้ย เออ มีจำนวนคนถามที่เพิ่มมากขึ้น หญิงก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ งั้นเราก็น่าจะรวบรวมข้อมูลในส่วนนี้มาแชร์เป็นคลิปเป็นกิจลักษณะสักคลิปหนึ่งนะ ก็เลยมีคลิปนี้เกิดขึ้น แล้วก็ก็จะเป็นการแชร์ในเรื่องของ สาม หัวข้อสำคัญเนอะ เพราะว่า สาม หัวข้อเนี้ย คือส่วนใหญ่ที่ถามมาก็ถามหญิง สาม ข้อนี่แหละ ก็คือตอนนั้นคิดยังไงถึงได้ไปสอบเนอะ ข้อสองเลย คิดว่าการเป็นแอร์โฮสเตสหรือว่าการไปสอบแอร์โฮสเตสอะทำให้เราได้อะไร แล้วก็สุดท้ายเลยอะเรียนเภสัชมาจบเภสัชใช่ไหม กว่าจะจบได้มันก็เอ้ยยากเย็นกว่าจะสอบเข้ามันก็เอ้ยยากเย็น ไม่รู้สึกว่ามันจะเป็นการเสียโอกาสเหรอ โดยที่อามาเริ่มต้นที่อันดับแรกก่อนเนอะว่า ตอนนั้นหญิงคิดอย่างไงอะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าตอนที่หญิงไปสอบแอร์โฮสเตสอะ หญิงไม่ได้ไปสอบแบบหลังจากที่เรียนจบเลยนะ หญิงอะไปตอนที่ทำงานเป็นเภสัชกรมาแล้วอะ สาม ปีเต็มๆเลย แล้วตลอดระยะเวลา สาม ปีที่หญิงทำงานเป็นเภสัชอะ หญิงทำงานแบบวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะ แต่ละวันก็เออสิบกว่าชั่วโมงอะ แล้วรูปแบบการทำงานที่หญิงทำมา มีทั้ง full time ที่โรงงานผลิตยา เป็นเภสัชกรฝ่ายผลิตใช่ไหม แล้วก็ part time ที่ทั้งร้านยาแล้วก็โรงพยาบาลด้วย มันเป็นการตัดสินใจไปสอบในขณะที่เราอะมี เรียก เรียกได้ว่ามีชีวิตบนโลกการทำงานของเภสัชกรจริงๆมาแล้วในหลากหลายสาขาของ ของวิชาชีพของเราอะ แล้วตอนนั้นน่ะ คือต้องบอกก่อนนะว่า คือหญิงเองอะมาเป็นเภสัชเพราะว่าอยากจะผลิตยา เออ คือคิดมาตั้งแต่มัธยมแล้วแบบว่าจะมาทำตรงเนี้ย พอเราได้มาทำจริงๆอะ เราได้เห็นโลกแห่งความเป็นจริงแล้ว ได้เรียนรู้อะไรโน่นนี่นั่นน่ะ ก็มานั่งทบทวนตัวเองว่า เออ เราอะเหมือนคนที่แบบ อยู่โลกที่แบบมัน มันเล็กมากๆเลยอะ เราไม่ค่อยเห็นอะไรใน ในโลกภายนอกสักเท่าไหร่ เพราะว่า ตั้งแต่เด็กเลย ตั้งแต่เรียนอะ ก็เป็นคนที่แบบเหมือนเป็นเด็กเนิร์ดคนนึงอะ ที่แบบไม่ค่อยสนใจเรื่องอื่นอะ ความรุ้งความรักอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่สนใจ หญิงก็รู้สึกว่าตัวเองอะเป็นคนที่แบบว่าโลกแคบมากเลย <laughs> ค่อนข้างที่จะแบบเออ คิดว่าเราน่าจะแบบไปทำความรู้จักอะกับโลกภายนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็หญิงก็มาดูเรื่องของเป้าหมายชีวิตของตัวเองอย่างเงี้ยว่า เออ สรุปแล้วอะ เราอะต้องการอะไรในชีวิต ก็ใช้เวลาในการที่แบบว่ามาค้นหาตัวเองในส่วนเนี้ยมากพอสมควรเลย พอพูดถึงเป้าหมายชีวิตใช่ไหม สิ่งสำคัญที่ตอน ที่ตอนนั้นหญิงคิดอะ มันมีอยู่สามส่วนหลักๆก็คือ เงินเลี้ยงชีพว่าเราอะต้องการที่จะมีเงินอะใน ในการเลี้ยงชีวิตของเราเนี่ยให้ ให้ได้แบบจน สิ่งแวดล้อมที่เราอยากอยากจะอยากจะมีอ่ะคำว่าสิ่งแวดล้อมอ่ะไม่ใช่ว่าต้นไม้ใบหญ้าอะไรแบบนี้นะ มันหมายถึงเพื่อนร่วมงานหรือว่าที่ที่เราอาจจะไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือไลฟ์สไตล์อ่ะเดี๋ยวหญิงขอเริ่มที่ไลฟ์สไตล์ก่อนนะเพราะว่าแต่ละคนอ่ะคงจะมีแบบรูปแบบของไลฟ์สไตล์ที่ต้องการอ่ะที่ไม่เหมือนกันคือหญิงเองอ่ะโดยภาพรวมเลยนะคือเป็นคนที่แบบไม่ค่อยอยากจะได้อยากมีอะไรมากอะด้วยความที่แบบเออเป็นเด็กต่างจังหวัดใช่ไหมเพิ่งเข้ามาที่กรุงเทพอะหลังจากที่แบบเรียนจบเภสัชแล้วอะเออแล้วแบบเป็นเป็นเด็กบ้านนอกที่แบบติดติดความบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยชอบชอบอะไรที่แบบมันสบายสบายอะไรอย่างเงี้ยเออคือไม่ใช่แค่ตอนที่หญิงเป็นเภสัชนะทุกวันเนี้ย <chuckles> หญิงเป็นนักนักบินมาแล้วเจ็ดปีใช่ไหมหญิงยังขับรถมอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหนในกรุงเทพเลยอะคือสามารถขับรถยนต์ได้นะแต่ว่าไม่ไม่ซื้อเออนั่นแหละก็คือเราอะรู้ตัวแล้วไงว่าเจ้าตัวเงินเลี้ยงชีพที่เราต้องการในชีวิตอะมันไม่ได้มีเยอะแยะอะไรมากมายคือเราอะไม่ได้โฟกัสถึงเรื่องเงินเป็นสำคัญน่ะมันเป็นเรื่องของรูปแบบชีวิตทักษะชีวิตการมองโลกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นด้วยสุดท้ายสิ่งแวดล้อมที่เราต้องการน่ะด้วยความที่เราเป็นเภสัชใช่ไหมคือเหมือนกับว่าเราก็จะอยู่ในวงโคจรตรงนั้นน่ะทุกคนเข้าใจไหมว่าเหมือนเราไม่ได้ออกไปสู่โลกภายนอกว่าเออคนที่เขาแบบเรียนอย่างอื่นหรือว่าทำงานในสายอาชีพอื่นน่ะเขาว่าเป็นยังไงพอคิดสามข้อนี้สุดท้ายหญิงก็เลยแบบตัดสินใจเลยว่าจะไปสอบแอร์โฮสเตสเนอะอ่ะพอตัดสินใจว่าจะไปสอบปุ๊บอ่ะเออลืมบอกก่อนคือหลายคนอะเวลาที่พูดถึงแอร์โฮสเตสอะจะคิดว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบเรื่องของความสวยงามใช่ไหมทุกคนจะบอกว่าหญิงอะเมื่อก่อนนะเป็นคนที่ไม่ใช่เลยรูปที่ทุกคนเห็นว่าหญิงแบบแต่งหน้าในรูปในใบสมัครสอบอันเนี้ยอันนี้คือจ้างช่างแต่งนะแล้วเป็นเป็นคนที่แบบไม่ชอบทาครีมไม่ชอบแต่งหน้าทุกวันนี้หญิงก็แบบหน้าสด <chuckles> ไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยเรื่องของเออความความสวยงามหรือว่าการไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศโน่นนี่นั่นน่ะไม่ใช่เป้าหมายสำคัญของหญิงแต่ว่ามันเป็นข้อเสียด้วยซ้ำเพราะว่าตลอดระยะตลอดระยะเวลาที่หญิงอ่ะไปไปสอบแอร์โฮสเตสอ่ะหญิงต้องจ้างช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้าให้อ่ะทุกครั้งที่ไปสอบเลยเออแล้วก็แอร์โฮสเตสเนี่ยใส่แว่นไม่ได้ด้วยนะคือต้องใส่คอนแทคเลนส์แล้วหญิงอ่ะไม่ชอบใส่คอนแทคเลนส์มันมันไม่สบายตาเท่ากันใส่แว่นอ่ะเออฉะนั้นในเรื่องของ costume อะไรภายนอกอ่ะสำหรับหญิงอ่ะก็ถือว่าเป็นข้อเสียที่หญิงต้องพยายามที่จะแบบเออปรับปรุงตัวเองอยู่เหมือนกันเนอะแล้วก็อ่ะถามว่าเป็นแอร์โฮสเตสแล้วได้อะไรสำหรับหญิงอันดับแรกเลยนะบอกก่อนว่าหญิงอะสอบแอร์ไม่ผ่านนะ <laughs> คือคือสอบได้แค่ไปถึงรอบสุดท้ายอะเออสามารถที่จะผ่านรอบ pre-screen ได้ผ่านรอบข้อเขียนไปได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไป ไปได้เข้าไปสู่กระบวนการสัมภาษณ์ในรอบสุดท้ายแล้วก็สอบไม่ผ่าน ตอนนั้นน่ะที่หญิงคิดนะว่าเอ๊ะในตลอดระยะเวลาหลายเดือนน่ะในการสอบแอร์โฮสเตสเราได้อะไรบ้างอะหญิงรู้สึกว่าเราได้มองเห็นโลกอะที่มันกว้างมากขึ้นด้วยความที่เราก็อยู่ในวงโคจรเฉพาะของเภสัชเราใช่ไหมเหมือนเราเป็นเด็กเนิร์ดเป็นเด็กวิชาการที่แบบไม่ค่อยได้ไปออกข้างนอกอะแค่ไม่กี่เดือนที่หญิงได้ได้ออกไปเรียนรู้อะไรพวกนั้นน่ะทำให้เราเห็นโลกอะไรอย่างเงี้ยที่มากขึ้นเลย แล้วตลอดระยะเวลาที่เป็นเภสัชใช่ไหมเราอยู่ในวงการแพทย์อะเราก็จะรู้ว่าเวลาที่พูดถึงพวกเราอะคนคนนอกส่วนใหญ่เวลาที่เขาคิดข้อเสียใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าเราอะเป็นพวกที่แบบมีอีโก้สูงอะไรอย่างเงี้ยเออหญิงก็มาแบบเอออีโก้เนี่ยมันคือสิ่งที่ดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายังไงอะพอเราเห็นโลกมากขึ้นน่ะมุมมองที่มีต่อโลกมากขึ้นน่ะเวลาที่เราอะมองมองตัวเองอะหรือว่าการใช้สติในการรู้ตัวกับสิ่งภายนอกที่เรารับมา มันน่ะก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอะเออมีมีมุมมองอะไรต่างๆที่แบบความเข้าใจกับตัวเองหรือว่าโลกภายนอกอะที่แบบเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ เราก็จะเห็นเลยใช่ไหมส่วนหนึ่งเลยอะตอนที่หญิงสอบแอร์โฮสเตสใช่ไหมพอเราพูดคุยกับเพื่อนๆอะพอเพื่อนแบบรู้ว่าเฮ้ยคนเนี้ยเป็นเภสัชเขาก็จะแบบบอกว่าเฮ้ยหญิงหญิงได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นการพูดคำว่าอีโก้ในมุมมองของคนโดยทั่วๆไปเลยนะไม่ใช่ทฤษฎีของซิกมันฟรอยด์อะที่ว่าอีโก้คือเหมือนกับว่าเราคิดว่าตัวเองดีตัวเองเก่งใช่ไหมถามว่าหญิงมีไหมหญิงเองก็แบบเออมีอยู่นิดๆเหมือนกันมันก็มีความหวังนิดๆว่าแบบเออเราก็น่าจะสอบได้อย่างที่คนอื่นว่าแหละเออแต่ว่านั่นแหละ หลังจากที่สอบไม่ได้ปุ๊บมุมมองความรู้สึกของเราอะมันก็เปลี่ยนไปเหมือนกันแล้วแบบ ทำให้หญิงเห็นเลยนะว่าอ่าพวกความฉลาดอะหรือว่าทักษะในการใช้ชีวิตของเราอะ เมื่อก่อนเราจะรู้แค่แบบ ไอ คิว อี คิว อะไรอย่างเงี้ยแค่ไม่กี่อย่างใช่ไหมพอเราได้ไปใช้ชีวิตตรงนั้นจริงๆอะผ่านกระบวนการสอบเราก็จะเห็นเลยว่าเออทักษะในชีวิตอะมันมีหลายอย่างจริงๆนะมันมีแบบ เอฟ คิว บี คิว เอ็น คิว เอ็ม คิว ดี คิว เอส คิว ซี คิว เอ คิว อะไรหลายๆหลายๆอย่างซึ่ง เราอะไม่ได้มีสิ่งเหล่านี้ ทั้งหมดอะแล้วแบบความเหมาะสมในชีวิตเราอะที่แบบเราทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะมันก็ขึ้นกับเจ้าสิ่งนี้ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เหมือนเขาอะง่ายๆเลยสมองซีกซ้ายกับสมองซีกขวาใช่ไหมการที่เราแบบเป็นเด็กสายสายเนื้อสายวิชาการอะส่วนใหญ่เราก็จะแบบได้ฝึกหรือว่าได้พัฒนาในส่วนของซีกซ้ายเป็นหลักใช่ไหมสมองซีกขวาเราก็จะแบบไม่ค่อยได้ไปแตะไม่ค่อยได้ไปยุ่งสักเท่าไหร่อะพอเราไปเจอสถานการณ์แบบนั้นมาทำให้คือแบบมุมมองความคิดของเราอะค่อนข้างที่จะเปลี่ยนเออเราก็จะให้ความสำคัญในเรื่องของสมองซีกขวาอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นมีเรื่องของความสัมพันธ์กับคนอื่นอะไรมากขึ้นแต่การพูดอย่างเงี้ยไม่ใช่หมายความว่าเมื่อก่อนตอนที่เราเป็นเภสัชอะเราจะเห็นแก่ตัวนะ คือหญิงเองอะเป็นคนหนึ่งที่แบบ อ่า พี่ที่เป็นหัวหน้าบอกว่าเฮ้ยหญิงเธอเนี่ยเจ๊าะแจ๊ะมากเลย คือแบบ เป็นคนที่แบบเหมือนกับอ้อล้ออ่ะ เป็นคนที่แบบไปยุ่งกับคนอื่นอ่ะ เป็นคนที่แบบทำดีกับคนอื่นอยู่เหมือนกัน เออ แต่ว่านั่นแหละ มัน มันคือความแตกต่างในเรื่องของมุมมองที่เรามองเข้าไป อืม อ่ะ ถามว่าแล้วถ้าหญิงสอบผ่านล่ะ ถ้าหญิงสอบผ่าน แอร์โฮสเตส หญิงคิดว่าหญิงจะได้อะไร แน่นอนว่า หญิงก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกนะว่ามันเป็นความสามารถใน ในส่วนตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการทำงานกับคนอื่นอะ ที่เราได้ทำไปอีกแบบนึง แล้วก็หญิงมองคนที่เป็น แอร์โฮสเตส นะ คือจะบอกว่าพวกเขามีความสามารถที่แบบสามารถไปต่อยอดอะ อะไรได้มากมายเลย สมมุติว่าตอนนั้นหญิงสอบ แอร์โฮสเตส ผ่าน ตอนเนี้ย สมมุตินะ สมมุติว่าตอนนั้นเป็นแบบนั้น และตอน ตอนเนี้ยหญิงลาออกมาจะเป็น แอร์โฮสเตส แล้ว หญิงก็ยังค่อนข้างที่จะแบบรู้สึกว่าเราอะก็ยังคงสามารถกลับมาทำงานเภสัชโดยใช้ทักษะหรือว่า skill อะที่เราได้ไปฝึกฝนมาพัฒนามาจากการเป็น แอร์โฮสเตส อะมาใช้ในงานของเรา ซึ่งมันก็คือข้อสุดท้ายที่ว่าแล้วคิดว่าเราจะไม่เสียโอกาสเหรอ อันนี้บอกก่อนว่าตอนที่หญิงไปสอบอะเราก็ยังคงทำงานเป็นเภสัชอยู่นะ แค่ลางานไปสอบสักไม่กี่วันน่ะ เหมือน เหมือนหญิงผ่าน ผ่านไปถึงรอบสุดท้ายใช่ไหม จำนวนวันที่ลางานไปสอบอะ ทั้งหมดก็มีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ วันได้มั้ง เออ คือเราต้องสอบให้ได้ก่อนนะ ถึงจะลาออกจากเภสัชกรไปเป็น แอร์โฮสเตส อะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดหญิงสอบได้ใช่ไหม ตอนนั้น อ่า ที่หญิงไปสอบอะ ยังคงเป็นตัวสัญญาที่ทำงานไปถึงอายุ สี่สิบห้า ปี แต่ว่า เอ่อ หลังมาเนี่ย เรื่องของสัญญาการทำงาน แอร์โฮสเตส นะ ในบางสายการบินนะ ไม่ใช่ทุกสายการบิน มันก็จะเป็นแบบระยะสั้นมากขึ้น ก็คือต่ออายุทุกๆ สามถึงห้า ปี หญิงก็รู้สึกว่าถ้าต้องต่อทุกๆ สามสิบห้า สามถึงห้า ปีอะ มันอะก็ยังโอเคอยู่ เพราะว่า คือเราก็ยังคงเป็น เป็นเภสัชกรอยู่ใช่ไหม ถ้าเกิดเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราได้เรียนรู้อะไรต่างๆอะ ในฐานะของ แอร์โฮสเตส มาแบบจนอิ่มแล้วอะ เราก็สามารถกลับมาสู่อาชีพเภสัชกรของเราได้ใช่ไหม แล้วก็เอาทักษะนั้นอะมา เออ ใช้ให้เป็นประโยชน์มากขึ้น แล้วเรื่องของอายุงานที่แตกต่างกันนะ ก็คือ อ่า ถ้าเป็น แอร์โฮสเตส สายของฝั่งไทยหรือว่าฝั่ง ฝั่งเอเชียตะวันออกอะไรอย่างเงี้ย อย่าง เออ เกาหลีใต้ ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย อายุที่สอบอะ ส่วนมากเขาจะรับแบบแค่ ยี่สิบ กว่าๆ คือแค่อายุประมาณสัก ยี่สิบแปด ปีอะ ก็ค่อนข้างจะเริ่มต้นในอาชีพ แอร์โฮสเตส หรือว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนี่ยได้น้อยลงแล้วอะ มีแค่บางสายการบินมากๆเลยที่แบบว่าอายุ เยอะไปแล้ว หรือ หรือว่าแตะเลขสามไปแล้วอะ ยังคงสามารถสอบได้อยู่ แต่ว่าอาชีพเภสัชกรอะ พอเราเป็นปุ๊บใช่ไหม เรายังคงเริ่มต้นอะที่อายุ สามสิบ กว่าๆได้ เออ หญิงก็เลยรู้สึกว่า ต่อให้ตอนนั้นน่ะเราสอบได้จริงๆอะต้องต้องลาลางานที่แบบทำอยู่จริงๆเป็นแอร์โฮสเตสอะแล้วเราค่อยกลับมาเป็นเภสัชกรอีกครั้งอะมันมันไม่ได้เสียโอกาสอะไรมากหรอกอืมส่วนหนึ่งเลยอะหญิงรู้สึกว่านะที่ทำให้หญิงรู้สึกแบบนั้นมันก็คือเจ้าเจ้าสิ่งนี้ไม่ใช่อันนี้ มันก็คือเป้าหมายชีวิตของเรานั่นเองว่าคือสุดท้ายแล้วอะชีวิตเราอะต้องการอะไรเออฉะนั้นถ้าหากว่าน้องๆคนไหนสนใจนะคะยังไงหญิงรู้สึกว่าส่วนนี้สำคัญมากๆเลยเพราะว่าหญิงเข้าใจนะการการที่เราแบบอยู่ในสายงานเนี้ยเราเป็นเด็กเด็กเรียนเราเป็นเด็กเนิร์ดอะเราอาจจะไม่ได้คิดในส่วนนี้สักเท่าไหร่แล้วเราอาจจะแบบคิดแค่ว่าเราทำยังไงให้เราเรียนเก่งหรือเราทำยังไงให้เราแบบได้คะแนนเยอะๆอะเราจะไม่ค่อยได้ตั้งคำถามกับชีวิตของเราสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าใครสนใจหรือว่ามีคำถามแบบนี้ว่าเออพี่หญิงคะสอบแอร์โฮสเตสดีไหมจะดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหญิงรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะเราตั้งตั้งคำถามตัวเองในเรื่องของเงินเลี้ยงชีพว่าเออความความอยากได้อยากมีอยากเป็นของเราอะเราต้องการเงินเลี้ยงชีพให้กับตัวเองอะประมาณเท่าไหร่แล้วเราทำยังไง ถึงจะได้เงินในระดับระระดับนั้นซึ่งในส่วนนี้ถามว่าเราได้เป็นเภสัชกรแล้วอะโอโอกาสของเราอะมันค่อนข้างที่จะแบบ เออโอเคอยู่พอสมควรอะถ้าเราเริ่มต้นทำงานแบบอ่ะสมมุติง่ายๆนะรับงานเภสัชกร full time ที่ร้านยาตอนนี้มันก็เริ่มต้นประมาณแบบ สี่หมื่น กว่าๆหรือว่า ห้าหมื่น แล้วใช่ไหมอายุเยอะแล้วก็ยังคงกลับมาทำแล้วก็ได้เงินในส่วนนี้ได้ อืมต่อมาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เราต้องการเราอยากจะแบบอยู่ในแวดล้อมของคนแบบไหนสถานการณ์แบบไหนอะไรยังไงเนอะสุดท้ายก็คือไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการถ้าหากว่าเราชัดเจนกับตัวเองในเรื่องของสามสิ่งนี้การตัดสินใจเลือกเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งของเราอ่ะมันก็อาจอาจจะมีการผิดการผิดพลาดบ้างสมหวังบ้างแต่ว่าต่อให้เราผิดพลาดอะในการตัดสินใจนั้นน่ะเราก็ยังคงรู้อยู่นะว่าเฮ้ยงั้นเราก็ทำยังไงให้แบบไปในเส้นทางใหม่ที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่าการแชร์ในครั้งนี้ของหญิงจะมีประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ